นี่คือช่อง Car Drive Sphere ที่คุณจะได้พบกับข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์สุดคลาสสิกรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Volkswagen นั่นคือ Volkswagen Super Beetle ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่หมดจดผสมผสานความเป็นตำนานเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว Volkswagen Super Beetle สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยเส้นสายโค้งมนในแบบฉบับ Beetle ดั้งเดิมแต่เพิ่มเติมความโฉบเฉี่ยวทันสมัยด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าดีไซน์พิเศษเฉพาะรุ่น ฝากระโปรงหน้าโค้งมนและกันชนหน้าหลังที่ดูบึกบึนมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีขนาดกว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารของ Super Beetle สองพันยี่สิบห้า ถูกตกแต่งในสไตล์มินิมอลแต่หรูหราด้วยวัสดุพรีเมียม เบาะหนังแท้พร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบสปอร์ต หน้าจอแสดงผลดิจิตอลขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการ ระบบ Infotainment มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียมจาก Harman Kardon ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เหนือระดับ ขุมพลังของ Super Beetle รุ่นใหม่นี้คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ดี เอส จี เจ็ด สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าให้อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง เจ็ด วินาที ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความหนึบในการเข้าโค้ง ระบบเบรกแบบดิสทั้ง สี่ ล้อพร้อม เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว อี เอส พี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น และยังมีระบบไฟ แอล อี ดี Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้มากกว่า สามสิบ เฉดสี Volkswagen Super Beetle สองพันยี่สิบห้า เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในความคลาสสิกของ Beetle แต่ยังต้องการความทันสมัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะในการใช้งานประจำวัน ถือเป็นการกลับมาที่น่าประทับใจของรถยนต์ระดับตำนาน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Drive Sphere เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร